งานวัดภูเขาทอง 2567 นะครับเขาจัด 10 วัน 10 คืนแบบจุกๆ อยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้หิว
ใจเย็น
ข้าวกุ้งแกะนะฮะทุกคนแกะแบบสดๆเลยนะฮะ
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก
อะไรอร่อยสุดฮะแต่ผมอร่อยสุดนี่ ร้านนี้ของดี สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับบอลก็อยู่ที่งานวัดภูเขาทองนะครับปี 2567 นะครับซึ่งงานเขานะครับไม่ได้จัดมา 4 ปีนะครับมาดูกันว่าปีนี้นะครับเขายิ่งใหญ่กว่าเดิมมากแค่ไหนครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวบอลขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับไป300 ขั้นใช่ไหมไหวไหม
ขากล้องเก็บฟุต
เราไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไป
โอเคไป เขาบอกว่าก่อนขึ้นนะครับก็ให้แต่งกายสุภาพนะครับทุกคนแล้วก็คนไทยขึ้นฟรีนะครับเคยขึ้นไหมเนี่ย
ไม่เคยครั้งแรก
จริงเหรอครั้งแรกเลยเหรอน่าจะครั้งแรกเหมือนกันแต่งานเขาใหญ่เนาะของจริงแล้วอะขั้นเขาแบบไม่ได้ขึ้นยากนะทุกคนเอาจริงมันขึ้นง่ายๆขึ้นสบายๆอยู่ ซึ่งงานวัดภูเขาทองนะครับเขาจัด 10 วัน 10 คืนแบบจุกๆเลยนะทุกคนเพื่อนนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็ห่มผ้าแดงองค์พระบรมบรรพตที่บนยอดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรามองจากไกลๆก็จะเห็นผ้าแดงคลุมบนภูเขาทองอยู่นะครับนอกจากนี้นะฮะยังมี9สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ทุกคนได้สักการะอีกด้วยนะครับ ขึ้นไปสักการะภูเขาทองด้านบนมาเรียบร้อยนะครับ344 ขั้นนะครับตอนนี้ก็หิวแล้ว หิวมากๆถ้าพร้อมแล้วตามบอลมาเลยครับไป ที่จริงมีทางเข้าประมาณ 2-3 ทางได้ไหม
ใช่
3 ทางได้ใช่ โอ้วันนี้น่ากินนะฮะโจเจมลูกชิ้นหมูสดนะนี่เขาทำลูกชิ้นเองนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูเหรอครับ
ครับผมหมูครับลูกชิ้นหมูครับ
ปั้นสดเลย ไม่ใส่สารกันบูดไม่แต่งสีไม่ใส่บอแรกเอา3 ไม้ครับผมคือกลิ่นมันยั่วยวนมากทุกคนแล้วแบบเป็นลูกชิ้นสดอย่างเงี้ยแบบ น่ากินเนาะ นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะฮะน่ากินมากนะครับลูกชิ้นปั้นสดแพ้มากอะไรที่แบบทำสดทำแบบที่เห็นกับหน้ากับตานะครับมาเริ่มเลย
เห็นกันหน้ากันตา
อร่อย ลูกชิ้นเขาหอมมาก แต่ว่าตัวซอสเขาอาจจะไม่ได้เผ็ดมากหวานนำ
อ่า
เผ็ดตามแบบเบาๆ แต่ว่าตัวลูกชิ้นเขาอร่อย เยี่ยมฮะไม้10 บาทเท่านั้นนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับนี่ปุ๊บเราซื้อปุ๊บมีคนมาต่อเลยอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยครับ ครับ
เปิดท้อง
ด้วยลูกชิ้นปิ้งเอ้ยไม่ปิ้งต้ม
ลูกชิ้น
ยังไงเดียว
อะไรอ่ะ อยากกินเหรอ
อยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้หิว
ใจเย็น
เอาว่าคนละแก้วพี่บอลเลี้ยง พี่บอลเลี้ยง
เดี๋ยวพี่เลี้ยงก็ได้
สั่งได้เลยไหมครับ อันนี้แก้วละเท่าไหร่ครับผม แก้วละ30นะทุกคนมาเอาซาสี่2แก้วครับ อร่อยเลย แบบ หากินยากรสชาติแบบนี้ทุกคนที่แบบเคยกินก็จะเข้าใจนะฮะแต่ว่า จรวดนี่มันมีถึงประมาณแบบ ช่วงอายุเท่าไหร่นะ เราอะปีแบบ
เข้าพี่เลย
2537เราเกิดนะนึกออกปะ เรายังทัน Gen Z ไม่รู้จักแล้วนะ
ไม่นับไม่นับอย่าง นับไม่เอาไม่เคย
Gen Z เงี้ยไม่รู้จักแล้วนะ ก็จะไม่รู้จักแล้วไปเราไปกินทอดมันปลาหมึกต่อดีกว่านะทุกคนไปครับ นี่บอกถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ครับผม
ถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องซื้อปลา
ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่ถ่ายเลย
โอเคครับอะไรอร่อยสุดฮะ
อร่อยทั้งหมดเลย
อยากกินทอดมันแต่อะไรฮะ แต่ผมอร่อยสุดนี่ เจ้า <laughs> นี่ขายมานานนะฮะหรือว่าวันนี้เพิ่งขายวันแรกเลย
วันนี้มาถึงวันแรก
อ๋อแต่ว่าปกติขายที่ไหนครับ
ปกติทุกที่พี่ที่มีงาน
อะไรขายดีสุดฮะทอดมันอันไหนมีเห็นมีกุ้งปลาหมึกปลากาย
ปลากาย
จริงเหรอแบบ basic ใช่ไหมแต่ผมอยากกินทุกอันเลยรวมได้ไหมฮะ
รวมได้
โอเคขีดครึ่งจัดไปฮะขีดครึ่ง ขีดครึ่งหูเนี่ยดูมาตอนดูฟูๆดิ น่ากินนะนะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะขีดครึ่งฮะ
ขีดครึ่ง
นี่บอลสั่งมาขีดครึ่งนะฮะคละ3อย่างเลยนะทุกคนมีทอดมันปลาหมึกนะครับปลากรายแล้วก็กุ้งนะครับผมมาอันนี้ชิมปลาหมึกก่อนนะฮะใหญ่มากชิ้นใหญ่มากดูดิ ราดน้ำจิ้มมาแล้วนะครับ เนื้อข้างในแบบ ฉ่ำมากมี texture ให้เคี้ยวนุ่มๆปลาหมึกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเห็นปะดูดิ สวัสดีครับ มีกุ้ง
เอาไฟใหม่มาโอเค ใหม่ดีกว่าเดิม
ไม่มีข้างในให้ดูนะครับ
ไม่เป็นไร
แต่มันจะเป็นข้างนอก ขอชิมปลากรายหน่อยนะ นี่ว่าน้ำจิ้มเขาแบบ เน้นหวานไปนิดนึง อยากได้แบบ เปรี้ยวกับเค็มๆเผ็ดๆเพิ่มอีกหน่อย แต่ว่าตัวทอดมันเขาอร่อยมาก นี่เป็นทอดมันปลากรายนะครับ หรือว่าทุกอันก็คือเบสปลากรายอ่ะใช่ไหมแล้วก็แอดไส้เพิ่ม ส่วนตัวมันว่ามันชอบปลาหมึกสุดมันมี texture ให้เคี้ยว อร่อย ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อครับ คนเยอะมากนะฮะเจ้านี้นะครับ ยำหอยนางรมเจ้าดังใน TikTok นะครับเพราะว่า60ครับผมยำเลยฮะ น่ากินนะ น่ากินมาก มาครับยำหอยนางรมนะครับ60 บาทนะฮะทุกคนสามารถเลือกได้นะครับกล่องใหญ่ก็เป็น100นะครับอันนี้เราเลือกมา60นะฮะชิมก่อนถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยเติม โหน่ากินมากนะครับทุกคนนี่ดู ฉ่ำๆร้านเขาแบบดูยำแบบดูสะอาดหมดเลยนึกออกปะดูแค่กระถินก็รู้แล้วว่าดูสะอาดนึกออกปะเนี่ยดูดิอุ้ย ไม่เป็นไร
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก
โหสดชื่นมากแล้วแบบ หอยไม่คาวเลยแล้วแบบ fresh มากรสชาติยำคือ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานครบรสมากๆอร่อยจัดทุกคน น่าสั่งสัก100เนาะ เขายำมาแบบมีความเผ็ดแบบรสชาติดีมากๆดูดิ เราต้องจัดคำใหญ่เลย ดูนี่นะครับทุกคนนี่ตัวเป้งๆนะครับเจอเลยเจอเลยนี่ นี่คำโตๆนะครับ นี่
ออกสื่อเฉย
ดีมากพี่บอลกินไม่ได้หรอกมันเผ็ด
เฮ้ยกินได้
จริงเหรอ
อยากชิมสักตัว
อร่อยมากเจ้านี้เข้าใจแล้วทำไมดังใน TikTok เพราะว่าของเขาดีคนเยอะตลอดเลยดู หอยสดมากพี่ลิงชิมไหม รสจัดพูดเลย
อืม อุ้ย
หอยสดมาก
ข้างหลังเขาเป็นทะเลปะ
ใช่สุราษฎร์ธานีอยู่ข้างหลังนี่เลยครับทุกคน แต่เผ็ดไหมเผ็ดตอนท้ายเผ็ดมากเขาทำแบบเผ็ด
โอเคจบไม่เอา
เดี๋ยวล้างน้ำให้ ชิมดูก่อน อย่า ถ่ายได้ครับ
ถ่ายได้ครับไม่เก็บตังค์ครับ
พี่เป็น FC น้องเลย
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวให้คนนี้ถ่ายให้ก็ได้ครับ
โอเคนะคะ1 2 3อีกรูปนะคะ
ขอบคุณนะครับ ผมเพิ่งตัดผมมาเมื่อวานเลยเนี่ยดีใจแล้วช่างตัดผมไป ลุยครับ โหอุ้ยไฟดับ
มันเกิดใครอ่ะ
เราลุยต่อเลยไหม ไฟดับเราก็ไม่กลัวหรอกไป มาต่อกันที่ข้าวกุ้งแกะนะครับทุกคนอุ้ยติดพอดีเป็นไงโอ้โห สวัสดีครับกุ้งแกะนี่ขายยังไงครับผม
มี159กับ79ค่ะ
มี159กับ79เอา79พอครับผม
ได้ค่ะ
79ก็คุ้มแล้วนี่มาดูแกะแบบ สดๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับ เยิ้มๆเลยนะครับนี่ ถ้า79นี่ได้กี่ตัวครับ4ตัวถ้า159ฮะ
8ตัว
8ตัวก็อีกเท่าหนึ่ง
เดี๋ยวหนูแกะห่างออกไปเลย
โอ้ได้เลยขอบคุณนะครับผม มันดึงง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะมันสดใช่ไหมครับ
เป็นกุ้งเป็นแต่ว่าน็อกมา
น็อกมา
ถ้ามันเป็นเวลานั่นมันจะกระโดด
ได้เลยครับผม ขอบคุณนะอุ้ยร้อนๆเลยครับ
นี่วันนี้มาเจอพี่มดเน่ Eatguide ด้วยค่ะทุกคน
ช่องรีวิวอาหารเหมือนกัน
ใช่ค่ะรีวิวอาหาร
ได้เลยครับ
เที่ยวไลฟ์สไตล์ครบ
ได้เลยครับ
ค่ะฝากด้วย
ขอบคุณนะครับได้ครับ ครับขอบคุณนะครับน่ารักเหมือนกันฮะ
ฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ
ฝากช่องเทียบบ้านเจ้าขาพาไป YouTube กับเพจนะคะ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ มาข้าวกุ้งแกะนะฮะแกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนหูมันน่ากินมากแล้วหูทุกคนกุ้งตัวใหญ่มากตัวเป้งสุดๆดูดิ เนื้อแน่นเนื้อเด้งมาก กินพร้อมแบบมันกุ้ง ดับอีกแล้ว อุ้ยไฟดับ Happy birthday to สิ่งที่ชอบที่สุดคือตรงมันกุ้งผสมกับซีฟู้ดนะฮะอร่อยมาก กุ้งเขาสดครับ ไปลุยต่อครับ โคตรเปล่าโคตรชีสคือคนเยอะมากนะฮะทุกคน มันเป็นแบบข้าวโพดผัดกับชีสแบบคลุกแบบชีสยืดๆน่ากินมากนะครับร้านเขานะฮะจะมี2ราคานะครับ59 บาทกับ89 บาทนะครับ มาแล้วข้าวโพดชีสนะครับผมร้านดังจากเกษตรนะเขาบอกร้านนี้น่ากินมากอันนี้59 บาทนะทุกคนแต่ชีสยืดมากดูดิเนี่ย หอมมาก หวานกำลังดีข้าวโพดแบบเต่งๆกัดเปาะกัดเปาะโอ้โหอร่อยมาก อร่อยมากทุกคนฟินดีอันนี้ดี นี่เป็นโซนอาหาร4ภาคนะทุกคนจะเป็นภาคเหนือนะฮะแคบหมูน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วต่างๆโอ้นี่อะไรอ่ะไม่เคยกินเลยทุกคนอันนี้เรียกว่าข้าวปลุกงานะฮะ
แล้วงาตื่นปะ
ปลุกแบบปอสระอุกกอไก่ไม่ใช่ไม่มีลอลิง
อ๋อโอเค
ได้เอา ข้าวปลุกงาแผ่นหนึ่งครับ อันนี้คือข้าวปลุกงาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปกติมันทำยังไงอะครับผม
มันจะมีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็เอามาตำแล้วก็จะมีเม็ดงาหม่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาตำตำใช่ไหมคะแล้ว
อ๋อจนเป็นแผ่นแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะก็แบบนี้แล้วก็ฟรีซแล้วก็เอามาย่าง
ระหว่างรอนะครับ ยำแหนมน่ากินนะ
เอาจัดดิ
นี่นะครับครั้งแรกกับข้าวปลุกงานะทุกคนไม่เคยกินเลยนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบแผ่นกลมๆแต่เขาเอามาหั่นนะครับเป็นแบบนี้ที่จริงเขามีน้ำตาลอ้อยให้โรยด้วยแต่เราขอชิมแบบที่เขาทำมาให้นะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เหมือนตอนแรกนึกว่าเป็นเหมือนแบบไอ้ ขนมเบื้องเอ้ยไม่ใช่ขนมเบื้องอุ้ย วันนี้ยังไม่ได้กินขนมเบื้อง อร่อยดีอะรู้สึกแบบสุขภาพดีขึ้นมาทันที มันดูเป็นแบบขนม health แบบ ขนมหวานที่ healthy นะ ลองโรยดูนะนี่
เสียงหนังตะลุงวะ
ไม่ค่อยชอบส่วนตัวชอบแค่แบบนมข้นหวานโอเคแล้ว
นมข้นหวาน
อันนี้แบบมันจะมีกลิ่นไหม้ๆนิดนึง
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
เพิ่งเมื่อเช้าเพิ่งดู
ได้เลยฮะ
YouTube ไปเอง
อ๋อขอบคุณครับคลิปไหนครับดูคลิปไหนมาฮะ
ดูคลิปไหนมาครับ
อะไรนะที่108อะไรนะรอสัน
รอสันอ๋อได้เลยครับมาเลยครับ
รอนสาร ชอบไหมครับ
ชอบน้องอ่ะ จนแฟนบอกว่าหล่อกว่าเขาตรงไหนพี่บอกว่าหล่อกว่าเยอะ
โอ้ย ขอบคุณนะครับ มายำแหนมเจ๊เสียมนะครับผมนี่70 บาทนะทุกคนเขาดูสะอาดมากเลยนะร้านเขา
ใช่ใช่ใช่
เฟรชมาก หนังหมูคือแบบดึงกรึบมาก รสชาติดี ไม่เผ็ดเกินไปเปรี้ยวกำลังดีนะครับ ลุยกันต่อภาคใต้ครับผมเข้าภาคใต้ไป ร้านนี้น่ากินมากชื่อว่าขนมจีนเมืองนครนะครับ มีให้เลือกถึง5น้ำยาเลยนะครับไม่มีอะไรบ้างฮะแกงไตปลา
ปลาค่ะน้ำพริกค่ะแล้วก็กะทิใต้ค่ะ
น้ำพริก ครับ
แล้วก็กะทิลูกชิ้น
ครับผม
แล้วก็น้ำยาป่า
ปกติขายอยู่ที่ไหนอะครับผม
ปกติพี่จะออกบูธอย่างเดียวค่ะหน้าร้านจะไม่ได้เปิด
อ๋อบูธอย่างเดียว ไม่มีใช่ไหมฮะ ผสมกันเข้าไปเท่าไหร่ครับผม
50 ค่ะ
50 บาทโอเคครับขอบคุณนะครับ มานะครับบอลสั่งเป็นน้ำยาปลานะครับกับ น้ำพริกนะฮะก็จะ ตัดเผ็ดหน่อยนะครับทุกคนน่ากินอยู่นี่
พี่ว่ายังไงก็เผ็ด
รอ ไม่เผ็ดอย่างที่คิด
อ๋อ
ดีได้น้ำพริกมาตัดอร่อย หอมเครื่องแกงมากๆแล้วก็ได้ตัวผักกาดดองนะครับมาตัด อร่อยเลย ไป ลุยต่อ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อโซนข้างนอกกันนะครับด้านนู้นไป อยากกินเหรอ
นะอยากกินสาคู
อ้าวกินดิไปอยากกินเหมือนกันเมื่อกี้เล็งๆอยู่ <laughs> นี่ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับอันนี้มีทั้งปากหม้อแล้วก็สาคูเหรอครับ แล้วอันนี้อะฮะพวกนี้ อ๋อปากหม้อไส้ผักผมเอาอันนี้ได้ไหมฮะคละกันได้ไหม โอเคครับผมขายชุดเท่าไหร่ครับ60 บาทเอาชุดหนึ่งครับ ขอพริกหน่อยครับบีบมาเลยครับ นี่โอเค เดี๋ยวจะกินแบบสูตรเร่งรัดนะฮะทุกคนเอาทั้งปากหม้อกับอันนี้รวมกันไปเลยแล้วกันนะครับนี่ น่ากินเนาะดูดิ
สีสวย เขียวฟ้า
ร้านนี้ของดี
แอนบ้า
อ่างขาดมากแป้งดีมากแป้งนุ่มมากขอเคี้ยวแป๊บนึงนะขอเคี้ยวแป๊บนึง
เอือไหมเนี่ย เอือไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนูใส่กระเทียมอีกเยอะ
กระเทียมไม่ต้อง
ปกติอะบอลไม่ค่อยกินสาคูทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่าแป้งมันแบบเหนียวหนึบแล้วมันเคี้ยวแล้วมันแบบปวดกรามอะชอบกินปากหม้อมากกว่าแต่ร้านเนี้ยสาคูนุ่ม ปากหม้อแป้งดีไส้อร่อย
ไส้อร่อย
มาก ตอนนี้นะครับบอลก็อยู่ทางลงยอดภูเขาทองนะครับเดี๋ยว กินไอติม มะพร้าวกันครับ อันนี้ไอศครีมนี่สามารถใส่กะลามะพร้าวได้เหรอครับพี่
ใช่ครับได้ครับ
เท่าไหร่อะครับผม
เท่าไหร่บอล60 บาทครับผม
60 บาทไอติมเป็นแบบ
ไอติมกะทิสดฮะ
จัดไปเลยฮะใส่กะลามะพร้าวด้วยครับผม นี่พี่เขาขูดให้ด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ60 บาทนะได้ไอติมประมาณสัก 4-5 ลูกเยอะอยู่ นี่คือสิ่งที่ชอบนะครับคือเขาแบบขูดมะพร้าวมาให้แบบนี้เลยอ่ะทุกคนนี่ไอศครีมกะทินะฮะมะพร้าว 100% มาทั้งลูกเลยนี่
ไม่ใช่แตงโม
ร้านนี้เขาใช้เหมือนเป็นแบบมะพร้าวแก่นะมันจะกรุบกรุบกรุบหน่อย แต่ว่ามันว่าเข้ากันนะเพราะว่ามันได้เกี๊ยว มัน
ก็ทำไอติม
แต่ว่าไอศครีมกะทิเข้มข้นมากอร่อยเป็นกะทิที่แบบ หอมมันแต่ว่าไม่ได้ หวานขนาดนั้นนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินไปกินไปครับผม กลิ่น จะบอกว่างานวัดภูเขาไฟนะ
ภูเขาไฟ
จะบอกว่างานวัดภูเขาทองนะครับจัดใหญ่มากนะครับทุกคนใหญ่สมคำล่ำลือจริงๆนะครับแล้วก็ของกินเยอะจริงๆแล้วคนเยอะมากๆนะครับสำหรับโซนด้านนอกนะฮะก็จะสามารถมาเล่นปาเป้ามาตกตุ๊กตามา สอยตุ๊กตากันไปได้นะครับส่วนข้างในนะจะเป็นของกินเป็นหลักนะครับวันชอบที่เขามีของกินแบบหลายประเภทแล้วก็มีแบบหลายภาคด้วยนะครบทุกภาคเลยใครนะครับที่สนใจมานะก็มาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 67 เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ช่อง Eatguide ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย